พินิจชัยเป็นผู้เว้าซุ่มจอเป็นผู้ฟังสละครับเนาะช่วงของดีผู้เฒ่าของเก่าคนโบราณครับ นำเอาผญาเก่าๆมาฝากตอนพี่น้องบ้านเฮาสละครับเนาะ เดินทางให้สุดเส้นอย่าถอยหลังให้เขาเหยียบ ตายก็ไปตายหน้าพุ่นคนสิย่องดอกว่าหาร คันสิออกจากบ้าน ให้หาห่มดอกบังหัวพี่น้องเอ้ย คันสิไปทางไกลไทยถงให้เตรียมพร้อม คันสิเที่ยวทางเวิงให้หาทิ้งบังใหญ่ ฮอดห่มจิกยังสิได้สวยหลัง ฮอดห่มหั่งยังสิได้สวยหน้า ฮอดห่มว่ายังสิได้อาบกิน ยาสมัวเที่ยวเล่นบุพารามกลางป่า ยาสลงปุ่มมักว่า มันสิซาดอกคำทางสำหรับครับเนาะ นี่คือคำผญาภาษิตนะฮะของคนโบราณครับที่ว่าเอาไว้นะครับ ขั้นสิออกจากบ้านให้หาห่มบังหัวดีครับ เออเพราะว่าการเดินทางสมัยก่อนเนาะมันแดดร้อนครับต้องมีห่ม <laughs> มีห่มบังหัว ขั้นสิไปทางไกลบัดนี้ไทยถงให้เตรียมพร้อมบัดนี้ เดินทางไกลไปทางรถมันต้องเตรียมด้วยครับโอ้จะเป็นแนวอยู่แนวกินเขาของเงินพองเด้ <laughs> ขั้นสิเที่ยวทางเวิงครับทางเวิงคือทางมันไกลเด้ ให้หาทิ้งบังใหญ่คนสมัยก่อนเพิ่นสิคำว่าบังทิ้งคือบังไม้ไผ่ที่ใส่น้ำครับ ให้หาทิ้งบังใหญ่ฮอดโฮมจิกยังสิได้สวยหลังในบัดนี้ ฮอดโฮมหั่งยังสิได้สวยหน้า ฮอดโฮมบ่ายังสิได้อาบกินครับ ยาสมัวเที่ยวเล่นบุพารามกลางป่าพี่น้องยาหลงปุ่มบอกว่ามันศีสาดอกคำทางครับ หมายความว่าเฮาเห็นหยังก็แล้วแต่ครับขั้นเฮาตั้งใจเนี่ย เอ่อทำมาค้าขาย สิเฮียนหนังสือ เอ่อสิอ่านหนังสือสอบ เป็นนั่นเป็นนี่นี่นะครับขั้นเฮาตั้งใจแล้วเฮาต้อง ไปให้ถึงครับไปให้สุดผุดให้ถึงเด้ อย่าสมัวเที่ยวเล่นครับบัดนี้ <laughs> บุพารามกลางป่าเส้นทางที่เราจะไปสู่ความสำเร็จนั่นนะครับมันสิมีไว้แนวล่อนะครับ แนวดึงเข้าไป ออกนอกเส้นทางอยู่เป็นประจำ ขั้นผู้ใด เอ่อไปลงปุ่มบักวาขั้นผู้ใดไปเที่ยวเล่นบุพารามกลางป่าครับซาได้บัดนี้มันเลยซาคำทางครับ ผู้เพิ่นตั้งใจไปถึงนี่ห่วยเพิ่นสิมีความมุ่งมั่นตั้งใจไม่วอกแวก นะครับผู้บอกแวกโอ้ยก็สิโง่กลับมาได้เสียเวลาไปหลายปีครับ ผู้ลางคนจนเฒ่าซื่อๆพุ่นล่ะครับเนาะ นี่คือคำผญาภาษิตโบราณที่นำออกมาฝากตอนพี่น้องบ้านเฮาครับพินิจชัยเป็นผู้เว้าซุ้มเจ้าเป็นผู้ฟังสำหรับครับ